ตลาดหุ้นไทย การแถลงที่เปลี่ยนเกมหรือเพียงแค่ฟอร์มเก่า วันที่ 6 ตุลาคม 2568 ถือเป็นวันสำคัญสำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อชุดใหญ่ ตลาดหลักทรัพย์กลตฟีทีโอพร้อมสศค เตรียมแถลง มาตรการสร้างเสน่ห์ตลาดทุนไทย ในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 11 น.ณ หอประชุมสุกรีแก้วเจริญชั้น 3 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แต่คราวนี้ นักลงทุนทุกคนกำลังตั้งคำถามว่าจะมีอะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยเหลือนักลงทุนรายย่อยและตลาดหุ้นไทยให้เปลี่ยนแปลงจริง ๆ หรือไม่ ดัชนีเซ็ต 3 ตุลาคม ปิดที่ 1,293.61 จุด พร้อมกับมูลค่าซื้อขายที่ 35,659.08 ล้านบาท แสดงให้เห็นถึงความผันผวนของตลาดทั้งนี้นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิลบ 623.50 ล้านบาท ขณะที่กองทุนรวมซื้อสุทธิบวก 831 ล้านบาท พอร์ต บริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิลบ 692 ล้านบาท และนักลงทุนรายย่อยซื้อสุทธิบวก 485.50 ล้านบาท ความเคลื่อนไหวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลและความหวังของนักลงทุนทุกกลุ่ม แต่คราวนี้จะแตกต่างจากเดิมหรือไม่ นักลงทุนรายย่อยหวังว่าจะมีมาตรการที่ช่วยเหลือตลาดหุ้นไทยและนักลงทุนรายย่อยอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมไม่ใช่แค่แถลงข่าวที่ไม่ส่งผลต่อตลาดเช่นการปล่อยมือนักลงทุนรายย่อยให้อุ้มต่างชาติหรือกฎเกณฑ์ต่างๆที่ไม่ช่วยเหลือตลาดหุ้นไทยให้เติบโต หุ้นน้องใหม่ 88TH ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนบรรยากาศในห้องพิธีเปิดซื้อขายคึกคักครึกครื้นหนาแน่นไปด้วยบรรดาแขกผู้มีเกียรติผู้ร่วมงานบุคลากรของ 88TH และพี่หน่วงโหนกระแสพันธมิตรแบรนเนอร์ไลโอ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมมาร่วมงานตลาดแทบแตกเมื่อราคา IPO 5.45 บาท เปิดซื้อขายที่ 12 บาท แจกกำไรจุกๆ 120% ขึ้นไปนิวไฮ 12.30 บาท ย่อปิดที่ 8.20 บาท บวก 2.75 บาท หรือ 50.46% ซื้อขาย 254 ล้านหุ้นมูลค่าซื้อขาย 2,383.64 ล้านบาท แต่คำถามที่น่าสนใจคือหุ้นไทยจะสามารถรักษาความเติบโตไปได้นานแค่ไหนเมื่อมีหุ้นที่ลากตลาดไปข้างหน้าเช่นเดลต้าที่มี PE เกิน 100 และเซ็ต50 ที่ยังคงลากกันแบบสุดติ่ง โดยไม่มีพัฒนาการใดๆ แม้ว่าบาทจะแข็งและงบประมาณจะดี แต่นักลงทุนก็ยังคงมองหาความมั่นคงและผลตอบแทนที่ดี CPF ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเมื่อบอร์ดอนุมัติวงเงิน 8,000 ล้านบาทซื้อหุ้นคืนไม่เกิน 350 ล้านหุ้นคิดเป็นสัดส่วน 4.16% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดดีเดย์ 8 ตุลาคม 68 ถึง 7 เมษายน 69 เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้แก่ผู้ถือหุ้นโบรกเกอร์แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 27 บาท และหลังมีข่าวราคาพุ่งเกือบ 2.5% ขึ้น บริษัทหลักทรัพย์ Liberator ก็ไม่ต่างเท่าไหร่เมื่อแต่งตั้งมาดามเดียวธัญญาบุญนาคดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วม Co-Chief Executive Officer รับผิดชอบกลยุทธ์การตลาดนวัตกรรมทางเทคโนโลยีและการพัฒนาธุรกิจเพื่อผลักดัน Liberator สู่การเป็นแพลตฟอร์มทางการเงินรุ่นใหม่ที่ทำให้การลงทุนเข้าถึงได้ง่ายเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินที่มั่นคง สุดท้ายนี้ ATLAS หุ้นน้องใหม่เตรียม IPO เจ้าของ Market Share อันดับ 1 LPG ภาคขนส่งเตรียมรถโชว์ขายหุ้น IPO จำนวน 418.42 ล้านหุ้นวันที่ 6 ตุลาคมนี้ เวลา 9:30 น.ถึง 11 น.ผ่านช่องทางเพจ Facebook ก๊าซหุงต้ม PT หรือ www.facebook.com/ptcookinggas แล้วคุณคิดยังไง คุณเห็นว่ามาตรการที่จะแถลงครั้งนี้จะช่วยเหลือตลาดหุ้นไทยและนักลงทุนรายย่อยได้จริง ๆ หรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ฟอร์มเก่าๆ ที่ไม่ส่งผลต่อตลาด ขอให้ความคิดเห็นของคุณลงไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพิ่มเติม